ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้ งานบอนไซไม้แคระไม้ดัด งานศิลปะที่มีชีวิตครับ วันนี้นำเสนอต้นไกรใบแดงครับ ไกรใบแดงต้นนี้สร้างมาได้2 ปี ก็ได้เขียงหนึ่งได้กิ่งหนึ่งกำลังจะขึ้นลำต้น รอเขียงสองครับ จัดรากไว้แล้วรากรอบๆครับ ต้นนี้ก็ถือว่ารากสวยอยู่ครับ สร้างมาได้2 ปีครับต้นนี้ได้แค่นี้แหละครับ อันดับแรกเราต้องสร้างฐานรากให้รากรอบ เริ่มต้นดี มีชัยไปกว่าครึ่งครับ สร้างกันยาวๆครับต้นนี้น่าจะ4 ปีน่าจะจบครับ ไกรใบแดงครับ ผู้ที่สนใจจะนำไปสร้างต่อก็ทักมาได้ครับต้นนี้ ถ้าไม่มีผู้ใดสนใจก็สร้างไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าจัดรากไว้แล้วรากก็สวยงามมาก โคนผายๆปลายเรียวๆครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า